เหลืองๆอ่ะเออ
เป็นไงบ้างครับ น้ำจืดกับน้ำเค็ม รสชาติไหนต่างกันไหมครับ
ไม่ต้องกินส้มมันถึงจะเข้า
คุณ
หมดแรง แต่ก็ไม่เหนื่อยเท่าอี
ซิมิลัน
เอออันนั้นน่ะน้ำกระแสน้ำแรงมาก
น้ำใสแต่ว่า น่ากลัว
อันนั้นน่ากลัวเนาะน้ำแรงมาก แล้วมันไหลอยู่ตลอดเวลา
แม่ไม่กินอะไรแล้วเหรอ
ตอนไปซีมิลัน
มันยังไม่หิว เอาไม่กินก็ได้แล้วแต่ มันก็ป่ะ
ครับตรงนั้นดีๆครับ ระหว่างส้มน้ำทะเลกับน้ำที่คุณกินเนี่ย อันไหนอร่อยกว่ากันฮะ
พี่อ่านขอ snorkel เก็บไว้ในข้าง เพราะว่าเกะกะแล้วเดี๋ยวเราทำอันนู้นอีกอันหนึ่ง
จริงๆอะถ้าเราเบ่งกี้นะปลาก็มาเยอะกว่านี้ เราไม่กล้า
แค่
มันจะไม่ใช่ปลาสิ มันจะมีมากกว่าปลา
เออแต่ก็ตัวใหญ่นะ
เจ้าหน้าที่เป่านกหวีด
ตัวใหญ่มากเลยนะ
ไม่ตัวขนาดนี้ก็มี มันอยู่ใต้พื้นเลยอ่ะ
เออมันอยู่ใต้ลึกอะ
ไอตัวแขนแขนน่ะเห็นตอนท่าเรือตรงไอเกาะห้องอ่ะ
แม่เก็บหมดหน่อย
แล้ว
ถ้าดำแบบ
เราก็
ลึกนั้นจริงอะไม่ไหว น้ำแรง ดำแบบที่ตรงไปครึ่งตัว น้ำมันเป็นคลื่นสูงไม่ไหวจริง
มันมีคลื่นข้างล่างนั่น
ไม่ไหนได้อะขยะดูได้ ขยะไหม
มีถังขยะนะครับ เราอะ
ไปแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังออกเดินทางไปไหนต่อไม่รู้
แม่ขวดน้ำเก็บถุงไว้ใส่เสื้อเปียกเออบี
ใส่ให้ใส่ไหนก็ได้นะ
ไม่ถังขยะ
นู่นนั่นถังอะถังสีเงินอะ ขยะ
มันมีขวดน้ำเต็มเลยไม่ใช่เหรอแม่
ก็ขวดเรานั่นแหละ
ขวดเราอะใส่ไปในถัง
ไม่เอาออกได้ เอาขวดนั้นออกอ่ะ
โอเคนะครับ จบ